ก็สวัสดีครับพบกับผมแดนนี่เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกประโยชน์ของกล่องทองในเกม Cookie Run กันเลยนะครับ ซึ่งจะมีมูลค่ามากนะครับผม อยากรู้เป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ โอเคนะครับ ซึ่งกล่องทองนะครับผมจะอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับผมก็คือหน้าต่างแชมเปี้ยนลีกบวกสนามแข่งนั่นเองนะครับ นี่แหละฮะกล่องทองนะฮะจะอยู่ในนี้นะครับ วิธีที่จะได้กล่องทองมันมานะครับ ก็คือท่านต้องวิ่งแข่งในสนามแข่งก่อนนะครับด้วยการกดปุ่ม play ปุ่มนี้ปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าผู้เล่นจะครบสี่คนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นแข่งขันได้ แล้วก็จะได้ใบตั๋วพวกนี้มานะฮะจะกี่ใบก็แล้วแต่ตามลำดับที่ท่านได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาใบตั๋วพวกนี้มาเปิดกล่องได้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของกล่องทองเนี่ยแหละครับ จะได้เศษคุกกี้ด้วยนะครับ หกสิบสอง เศษ ซึ่งในนั้นนะฮะจะรวม rare กับ epic ไปด้วยนะฮะ epic ห้า อัน rare ยี่สิบห้า อัน แล้วก็แถม potion หนึ่งขวดไปด้วยนะฮะทิ้งท้าย บอกเลยนะฮะว่าคุ้มมาก ไปเปิดกันได้เลยนะครับ สามารถเปิดได้วันละ เก้า กล่องนะครับ เก้า กล่องนะครับ ก็คือใช้เพชรเปิดนะฮะ ห้า กล่องแล้วก็ฟรีอีก สี่ กล่องนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการเปิดกล่องทอง เก้า กล่องในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ